สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดทนเพื่อนบ้านสร้างหลังคาคร่อมถนน ทำอู่ซ่อมรถ ซ้ำติดตั้งโถปัสสาวะหน้าบ้าน สมาชิก Facebook ส่งเรื่องร้องเรียนผ่านแฟนเพจ หลังเพื่อนบ้านสร้างหลังคารุกล้ำถนนสาธารณะในหมู่บ้าน เปิดให้บริการเป็นอู่ซ่อมรถ ผู้ประสบเหตุระบุว่า กรณีนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตำบลในคลองบางปากปรากฏ อำเภอสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนบ้านคู่กรณีมักจะนำรถยนต์ที่มาใช้บริการจอดปิดทางเข้าออก นอกจากนี้ยังมีการพ่นสีรถยนต์ ส่งกลิ่นรบกวนผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ใกล้เคียง ซ้ำร้ายยังเปิดให้บริการโต๊ะสนุกเกอร์ กลายเป็นแหล่งมั่วสุมของเยาวชน นอกจากนี้ยังมีการสร้างโถปัสสาวะใกล้กับหน้าบ้านผู้ร้องเรียน เพื่อให้ผู้มาใช้บริการสามารถปัสสาวะในจุดดังกล่าวด้วย ที่ผ่านมาพยายามแจ้งนิติบุคคล และร้องเรียนผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ